ก็พบกับเธอเลยกันขอเรียนเชิญคุณรัตดาเจริญทรัพย์ครับ สวัสดีครับ เรียนเชิญครับเดี๋ยวนั่งรอครับและมีอีกท่านหนึ่งครับพบกับเธออีกท่านหนึ่งนะครับหลายคนที่ชมรายการทางบ้านจากบิมวันฮันเดครับบอกว่าถ้ามีโอกาสให้เราเชิญคนที่ออกรายการทีวีมาแล้วเนี่ย มาพบอีกสักครั้งหนึ่งสิครับว่าสี่เดือนที่ผ่านไปชีวิตของเธอหลังจากใช้บิมแล้วเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างท่านนี้เป็นอีกท่านหนึ่งผมคิดว่าพวกเราคงจะได้พบกับเธออีกครั้งหนึ่งครับก็คือชีวิตของเธอโชคโชนทีเดียวครับเธออยู่กับสิ่งที่เป็นมลภาวะมากๆเวลากินไม่เหมือนชาวบ้านเขาเวลานอนก็เดี๋ยวนอนดึกเดี๋ยวนอนเช้าเดี๋ยวนอนเย็นนะครับแล้วสำคัญเธอมีคำงานมีความกังวลจริงๆครับพบกับคุณพจนาสุวรรณปินทาครับหรือคุณเก๋ครับสวัสดีครับ ครับเรียนเชิญครับ ผมเริ่มที่คุณเก๋ก่อนแล้วกันคุณพจนาครับนะฮะ
ยินดีค่ะ
เราพบกันมาเมื่อสักสี่ สามสี่เดือนแล้ว
ค่ะ
นะฮะดูสดใสร่าเริงเหมือนเดิมนะฮะ
ค่ะ <chuckles> ยิ่งกว่าเดิมค่ะ
ยิ่งกว่าเดิมนะคุณเก๋เกริ่นนิดนึงสำหรับผมเชื่อว่าหลายคนในห้องนี้อาจจะได้พบคุณเก๋คุณพจนาเป็นครั้งแรก
<chuckles> ค่ะ
ช่วยเล่าอาการอีกครั้งได้ไหมครับว่าที่เราเป็นอาการที่ผ่านมากรดไหลย้อน
ค่ะ
และคุณเก๋นี่มีหลายหลายอาการด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
นะฮะช่วยเล่าซิว่ามีอาการอะไรบ้างเป็นมากี่ปีแล้ว
ค่ะ
นะครับ
หลักๆเลยกรดไหลย้อนนะคะ ของเก๋เป็นมา สิบหก ปี ทรมานมาก ไอ้ ไอ้ สิบหก ปีเนี่ย ตอนที่รักษาเนี่ย เหมือนมาไปหาแพทย์ไปหาหมอนะคะ หมอจะบอกว่า เป็นโรคกระเพาะตลอดเลย แล้วก็ให้ยาลดกรด ทานแล้วก็อาเจียนออกมา ทุกอย่างแบบทานเข้าไปมัน มันไม่ มันไม่ใช่อะค่ะ คือ คือพอเข้าไปปุ๊บมัน มันเหมือนไม่ได้รักษาโดยตรงของเขาเอง
อืม
ก็เลยทำให้เรารู้สึกทรมาน แล้วความเป็นอยู่ของเราก็ เอ่อ มัน มัน มันไม่ใช่ชีวิตที่เราแบบสุขสบายอะค่ะ ต้องระวังอยู่ตลอดเวลาว่า ไม่รู้ว่าจะเสียชีวิตเมื่อไหร่
มันทำไมเป็นทำไมต้องคิดอย่างนั้นด้วยครับ
<chuckles> มันทรมาน มันทั้งปวดแสบเวลาทานอาหาร ทั้งเวลา เอ่อ นอนก็นอนไม่ ไม่เหมือนชาวบ้าน เคยนั่งนอนไหมคะ <chuckles> เก๋จะนั่งนอนอยู่งั้นเป็นปีๆ
อืม
คือนอนลงไปไม่ได้ค่ะ มัน มันจะเกิดอาการหายใจไม่สะดวก แล้วก็
มันจุกตรงไหนฮะตรงนี้
จุกจุกค่ะ แล้วก็มา
ฮะ
มาเหมือนแบบคล้ายๆเป็นโรคหัวใจอะค่ะ จะ จะไม่อึดอัดมากเวลานอน
ใจใจสั่นไหมครับ
ใจสั่นหัวใจเต้นเบา ถ้า ถ้าเกิดมีอาการขึ้นมาจุกแน่น
อืม
มันเหมือน เหมือนจะหายใจหยุด เหมือนหัวใจจะหยุดเต้นนะคะ แล้วก็เวลาทานอาหารก็ทานมากไม่ได้ ไม่ ไม่ ไม่รู้ว่า เอ่อ เมื่อก่อนเราเคยทานเยอะสมัยเด็กๆนะคะ
อืม
ก็ ก็คือ คือเก๋ได้มารู้จัก Operation บิม
ครับ
แล้วก็โดยที่มีพี่ พี่กุ้งนะคะ แนะนำมา แล้วก็ แล้วก็มาลองครั้งแรก คือกรดไหลย้อนเนี่ย เก๋ รู้สึกได้เลยตั้งแต่อาทิตย์แรก
ทาน
ทาน
ทานใช่ไหม
ทานก่อนค่ะ
โอเคเดี๋ยวคุณเก๋อยู่ไปนิดนึงเดี๋ยวผมจะขอสัมภาษณ์คุณรัตดานิดนึงนะครับเพราะมีอาการคล้ายๆกัน
แคปซูลจ้ะ ได้ได้ค่ะยินดี
ขอบคุณค่ะ
คุณรัตดานี่เป็นกรดไหลย้อนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะฮะเป็นเป็นนานมากี่ปีแล้วครับ
ห้าปี
ห้าปีแล้ว
ใช่
มีอาการยังไงคล้ายๆกับคุณเก๋หรือเปล่าฮะ
คล้ายกันเลยอาการเดียวกันเลย
เป็นยังไงฮะ
ทานของมันไม่ได้เลย อึดอัดมาก นอนนี่ก็จะนอนราบกับพื้นไม่ได้ จะทรมานมาก ไปหาคุณหมอ คุณหมอบอกว่า เออ เป็นกรดไหลย้อน เพราะว่าเราก็มีส่วนหนึ่งคือหัวใจอ่ะ
ฮะ
มันจะเต้นแรงด้วย เหมือนกับ
ครับ
เหมือนกับหัวใจมันสั่นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะขมคอ
อืม คอขมคอคอ
ขอขอใจขอขอโทษนะ คือจะไปแบบขม แล้วก็จะมีเสมหะออกมาด้วย
มีเรอไหมฮะเรอเรอเรอเหมือนกันคุณเก๋คุณเก๋เรอเหมือนกันเรอเหมือนกัน
เรอใช่ใช่ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือเวลาเราเราแบบจะทานของแบบ เป็นเป็นของแสลงหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ
ครับ
เขาก็จะมาเป็นแผ่นเป็น <laughs> พังผืดขึ้นมาเป็นของทอดนิดหน่อยอะค่ะ
ทานอะไรอย่างเช่นทานอะไรฮะ ของทอดของมัน
ใช่ไม่ได้เลยอย่างแคบหมูอะไรอย่างเงี้ย
ก่อน <laughs> ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ผมผมเดาแล้วขอบคุณเก๋ทราบแล้วฮะว่าทานอาหารค่อนข้างจะสุขสาน้อยหน่อยนึงของคุณรัตดาก่อนที่จะรู้สึกว่าเป็นกรดไหลย้อนในทานอาหารยังไงฮะของมันของทอด
<laughs> ไม่ได้ ก็ ของมันของทอดก็คือยังก็ทาน
เป็นประจำเลย
เป็นประจำปกติปกติของเราคืออยากทานอะไรก็ทานเนี่ยค่ะ
อืม แล้วเป็นเป็นคนที่มีความเครียดไหมฮะ
ความเครียดไม่มีนะ
ไม่มีแต่เป็นอาหารคิดว่ามามาจากอาหาร
ไม่มีความเครียดนะ มาจากอาหารแล้วการการคือสมมติว่าเราทานไปแล้วเงี้ยเราเป็นแม่บ้านเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
เราก็นอนดูทีวีของเราไปเลยเพลินเลยแล้วก็คงจะเก็บสะสมมาอย่างเงี้ยค่ะก็ระยะเวลาห้าปี
อ่า ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็ไปหาคุณหมอคุณหมอก็ว่าเป็นกรดไหลย้อนก็ทานยาก็ไม่ดีขึ้น
ครับ
ไม่ดีขึ้นคุณหมอบอกว่าถ้าอย่างนั้นต้องฉีดยาชนิดหนึ่งอ่ะก็ไม่ทราบว่าคืออะไรต้องเข้าที่คอ
ฉีด ฉีด ฉีดแล้วฉีดไหมฮะ
ไม่ไม่ไปกลัวเข็ม <laughs> ไม่ไปโรงพยาบาลอีกเลยค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
แล้วก็ได้ยาเหมือนคุณเก๋ยาลดกรดอะก็มีการอาเจียน
ครับ
แล้วก็ตัวยานั้นก็คือเลิกทานไปเลย
ครับ
ของคุณหมอก็คือเลิกทานไปเลยจนกระทั่งมาปีกว่า ก็มีน้องข้างบ้านเขาแนะนำ
อืม ครับ
ค่ะให้ทานตัวนี้มาได้ประมาณตอนณณวันนี้นะคะยี่สิบห้าวัน
ตอนที่ทานครั้งแรกเนี่ยทานกี่แคปซูลฮะ
วันละสี่แคปซูล
วันละสี่ตอนเวลาไหนบ้างฮะ
มื้อ อ่ามื้อเช้า
เวลา เช้าสอง
ก่อนอาหารสอง
ก่อนอาหารสอง
ใช่ค่ะ
ครับแล้วตอนก่อนนอน
ก่อนนอนสองค่ะแล้วก็
อีกสองเป็นสี่ กี่วันฮะที่รู้จากที่เราเคยมีอาการจุกแน่นเลอขมคอเนี่ยกี่วันเรารู้เลยว่ามันเริ่มแล้วเริ่ม
ปะ ประมาณสิบวัน
สิบวัน
ดีขึ้น
ดีขึ้น
ดีขึ้นเยอะเลยค่ะก็คือนอนได้ได้ตามสบายอย่างเงี้ยค่ะเยอะเยอะกว่าเมื่อก่อนที่จะมาทานตัวเนี้ยเยอะเลย
ครับ
ค่ะ
ผ่านมาตอนนี้กี่วันยี่สิบห้าวันประมาณยี่สิบห้าวัน
ยี่สิบห้าวันวันนี้ยี่สิบห้าวัน
และอาการจากวันแรกๆที่ทานถึงวันนี้เป็นยังไงรู้สึกยังไงแตกต่างกับห้าปีที่ผ่านมายังไงบ้างครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เอร์เซ็นต์
ใช่คิดว่าคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราเรามีความสุขขึ้นคือ
อืม อืม
เมื่อวานนี่ยังลองทานดูว่าทานของมันนิดหน่อยเนี่ยลองเฉยๆลองทดสอบ
อืม <laughs> ทัน ชะล่าใจอีกแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะลองทดสอบว่าเออคือ
<laughs> เป็นยังไง
ใช่เป็นยังไงดีขึ้นไหมคือก็อาการก็จะไม่เหมือนเดิมแล้วเมื่อก่อนนี่คือแบบจะอึดอัดพอทานของมันแล้วจะอึดอัดแล้วจะหายใจไม่ออกแล้วก็การหายใจของเราก็จะไม่ดีขึ้น
อ๋อ อืม ครับ
อ่ะเราก็เข้าใจว่าเราเป็นโรคหัวใจ
อืม
ก็ไปหาหมออีก อีกแผนกหนึ่งว่าเป็นหัวใจหรือเปล่าใช่ค่ะ
ครับ ใจหรือเปล่า แล้วคุณหมอว่าไงครับ
ก็เป็น พี วี ซี ก็ไม่ทราบว่าคือเป็นอะไร
พี วี ซีเดี๋ยวอาจารย์คงอธิบายเพิ่มเติมนะครับโอเคมาที่คุณเก๋นิดนึงครับคุณเก๋ทานที่
ใช่ค่ะ ค่ะ
เริ่มทานครั้งแรกเมื่อไหร่ฮะแล้วจากนั้นอาการที่ทานไปกี่วันรู้สึกที่เราจุกต้องนั่งนอนแล้วนอนหงายได้ในหลายๆปีเนี่ย
โอ้ ค่ะ
ยังไงฮะช่วยเล่าพวกเราฟังหน่อย
เก๋ทาน Operation บิม มา ปีเศษๆแล้วค่ะตอนนี้แล้วไม่เคยหยุดเลยแล้วก็ไม่เคยลืมด้วย
อืม อืม
<laughs> เพราะเนื่องจากทานแล้วมันดูแข็งแรง
<laughs>
<laughs> แล้วมีความสุขนะคะคือคือทานแล้วเรารู้สึกว่าเราไปไหนมาไหนได้สะดวกอย่างน้อยอ่าตอนตอนที่เก๋เดินทางไปต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยค่ะเราเราจะเหมือนพักผ่อนไม่พอบ้างอะไรบ้าง
อืมอืม
เช้ามาเนี่ยปกติตอนแรกเลยที่เก๋ทานก็คือเช้าสองเย็นสองอย่างที่อย่างที่คุณระดาทานน่ะนะคะเก๋ทานอย่างนั้นแล้วพอมีอาการณเวลาที่มีอาการนะคะเก๋จะต้องขอทานก่อนทานอาหารพอรู้สึกจุกแน่นแล้วถ้าเราทานตอนนั้นทานข้าวไม่ได้แน่นอนเราก็ทานเข้าไปสองเม็ดก่อนพอสองเม็ดสักไม่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะค่ะก็จะมีอาการเรอหรืออะไรอย่างเงี้ยออกมาแล้วก็เราก็ทานอาหารทีนี้ก็ได้ปกติ
อ่าฮะ อืม อ่าฮะ ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็ตัวของ ภูมิแพ้ที่เก๋เป็นเอง
อ่าภูมิแพ้ภูมิแพ้
อืมเดี๋ยวนี้ฝุ่น ฝุ่นนะคะไม่ไม่กลัวฝุ่น <laughs> ไม่กลัวฝุ่นแล้วค่ะก็คือไปนอนไหนก็สบายขึ้นไม่ต้องระวังว่าที่นอนมันจะมีฝุ่นไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เออ อืม
แล้วก็ตัวของฝนเองฝนปกติเก๋จะแพ้อยู่สองอย่างก็คือฝนถ้าฝนเนี่ยเจอเก๋จะเป็นไข้เลยคือเดินผ่านแค่เดินผ่านนะคะหลังคาห่างกันนิดเดียวเนี่ยเดินฝนแค่นิดเดียวแค่นั้น
แค่ละอองละอองเนี่ย
ค่ะ เป็นไข้เลยค่ะเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้นเลยค่ะพี่เร็วมากฝนฝนเนี่ยแบบพอพอเดี๋ยวนี้นะคะเดิน
เป็นเลยเหรอ อืม อืม
เดินไปเดินไปเอารถอะไรเงี้ยปกติค่ะกลับบ้านไปก็สระผมปกติก็ไม่เป็นไร
อืม อืม
ก็ด้วยด้วยด้วย Operation บิม นี้แบบ
อืมโอเค
ทำให้มี สุขภาพดีมากค่ะ
ดูก็รู้ว่าทั้งสองท่านมีความสุขมากนะครับ
ค่ะ
อ่าซีสซีสเป็นยังไงซีส
อ๋อซิส
ไล่ฝั่งนี้ว่าสามเซนสองเซนหนึ่งเซนแล้วเป็นยังไงจัดการกับเขายังไงครับ
<laughs> เอ่อ คือเราผู้หญิงนะคะเก๋เก๋เก๋บอกได้เลยว่าต้องเช็คหน่อยเช็คต้องต้องเช็คนะคะขอให้เช็คกับร่างกายตัวเองอย่างที่คุณหมอเคยแนะนำว่าให้วนทวนเข็มนาฬิกานะคะที่หน้าอกหรือเป็นซีสที่ไหนก็ตามนะคะต้องต้องเช็คนิดนึงเกิดความผิดปกติของร่างกายเก๋เช็คอยู่นะคะครั้งแรกที่ทาน
อืมอืมอืม
Operation บิม ไปหนึ่งเดือน เม็ดที่เล็กที่สุดอะค่ะ มันหายไป เล็กประมาณเซนเกือบเกือบเซนอะนะคะเล็กที่สุดหายไปเอ๊ะ
อืม ครับ
มันหายไปได้ยังไง ก็มีท่านอาจารย์ดร.อำไพได้ได้ให้ความรู้อะนะคะว่า อย่างที่บอกก็คือเขาเข้าไปแล้วปรับสมดุลให้กับร่างกายก็เลยอ้าวอย่างนี้หยุดไม่ได้แล้วอีกสองเม็ดมันน่าจะหายไปด้วย
อืม อืม อ่า
ก็ขณะนี้ที่ว่าเหลือเมื่อคราวที่แล้วเก๋ออกไปว่าเหลือเท่าเม็ดสาคูเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วค่ะ
อ่า ไม่มีสักเม็ดหนึ่งแล้ว
หายไปหมดแล้วค่ะ
อ่าโอเคปรบมือเป็นกำลังใจให้กับคุณเก๋ด้วยครับนะครับอาจารย์จะช่วยอธิบายหน่อยสิครับว่าทำไมเรื่องของกรดไหลย้อนเนี่ยทานไม่กี่วันแล้วก็ดีขึ้นชีวิตมีความสุขมากขึ้นครับอาจารย์
สุดยอดมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นเราก็คงจะต้องมาพูดว่ากรดไหลย้อนเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ
ครับ
โดยปกติกรดร่างกายของเราเนี่ยเวลาเราทานอาหารเข้าไปเนี่ย ทางเดินอาหารมันจะขับเคลื่อนลงข้างล่างนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่
อืม
เรากินอาหาร ไม่ตรงเวลากินเยอะเกินไปกินของมันๆซึ่งของมันนี่มันจะ ย่อยยากนะคะคือพวกอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยก่อนที่มันจะถูกดูดซึมเนี่ยมันจะต้องถูกย่อยก่อนในทางเดินอาหาร
อืม
บางส่วนอย่างไขมันเนี่ยมันจะเป็นไขมันที่เกาะกันยาวมาก เพราะฉะนั้นร่างกายจะต้องย่อยก่อนให้มันเป็นอนูเล็กๆเป็นกรดไขมันแล้วก็ถูกดูดซึมเข้าไปทีนี้ถ้ามันเรากินเยอะเนี่ยมันมันย่อยลำบากพอมันย่อยลำบากมันไม่มีการย่อยนะฮะ
อืม
มันก็จะ มันก็จะไม่ถูกขับเคลื่อนตามปกตินะฮะอาหารที่เยอะเกินไปมันก็จะดันขึ้นนะฮะทีนี้ระบบการย่อยอาหารที่มันจะเคลื่อนจากข้างบนลงล่างเนี่ยมันอาจจะพลิกกลับ
อืม อ๋อ
ดันขึ้นเพราะว่ามันเยอะเกินไปมันไปไม่ทันก็จะดันขึ้นข้างบนนะฮะ
ครับ
ทีนี้ทำไมถึงใจสั่น
อ๋อ
เพราะว่าเวลาหลั่งกรดเนี่ยร่างกายจะหลั่งสารชนิดหนึ่งออกมาซึ่งสารตัวนั้นน่ะเวลามันหลั่งออกมามันมีผลที่หัวใจเหมือนกัน
อืม
นะฮะแล้วมันมีผลที่หลอดเลือดด้วยอะไรเงี้ยนะฮะแล้วถ้ามันมีผลที่หัวใจก็คือมันจะทำให้หัวใจทีแรกเนี่ยเต้นช้าลงไปก่อน ความดันก็จะลดลงพอความดันลดลงร่างกายก็มีวิธีปรับ
อืม
ก็คือไปกระตุ้นอีกระบบหนึ่งทำให้หัวใจเต้นแรงแล้วก็ถี่ขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกใจสั่น
อืม
นะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะมันก็จะดูเหมือนว่าเอ๊ะเราเป็นโรคหัวใจหรือเปล่านะฮะตะกี้น้องถามเกี่ยวกับเรื่อง พี วี ซี อ่า พี วี ซี นี่ก็คือว่า มันเป็นการเต้นหัวใจที่ไม่เป็นไปตามระบบนะฮะนั่นก็คือโดยปกติเนี่ยสารจะหลั่งมันจะมีคำสั่งมาจากสมอง ส่งไปที่หัวใจ ห้องข้างบนก่อนมันจะมีตัวที่เราเรียกโหนดอยู่มาถึงตรงนั้นตรงนั้นก็จะสั่งให้หัวใจห้องข้างบนเต้นก่อนแล้วมันก็จะส่งสัญญาณไปหัวใจห้องข้างล่างให้ห้องข้างล่างเต้นตามนะฮะมันจะเป็นจังหวะจังหวะอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราจะได้ยินเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับห้องข้างบนเต้นตุ๊บห้องข้างล่างตามตับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ตับ <laughs>
ทีนี้ถ้าเป็น พี วี ซี นี่ก็คือห้องข้างล่างมันไม่ฟังเสียงห้องข้างบน มันอยากเต้นของมันเอง
อ๋อ
อ่าอ่า
รัวเลยฮะอาจารย์
ค่ะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะตุ๊บตับตับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่ามันก็อันนี้เขาเรียก
อ๋อ
พี วี ซี นะฮะ
อ๋ออืม
นะฮะอาหารห้าหมู่นี้เราต้องทานให้ครบนะฮะอย่าไปอดแต่เราต้องรู้ว่าเราจะปรับแต่ละหมู่ยังไงนะฮะหมู่ไหนที่เราคิดว่าสำคัญหมู่ไหนที่คิดว่ากินเยอะแล้วมันไม่ดีเราก็ต้องลดมันลงนะฮะเราต้องปรับด้วยตัวเองเพราะว่าคนแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
ครับและที่ซีสนะฮะอาจารย์ซีส
นะฮะ ซีสที่หายไปอาจารย์พิเชษอาจจะตอบได้เพราะว่า <laughs> ก็คือว่า อย่างที่อาจารย์พิเชษบอกว่า interleukin ทู มันสามารถขจัด สิ่งแปลกปลอมได้ซีสนี่เป็นเนื้องอกหรือเป็นถุงน้ำถุงแป้งถุงไขมันอะไรก็ได้นะคะที่เกิดขึ้นซึ่ง
อ๋อ
พวกนี้เป็นของแปลกปลอมทั้งนั้นใช่ไหมคะที่เกิดขึ้นโดยสภาวะอันหนึ่งที่เราอาจจะได้รับสารบางอย่างแล้วไปก่อให้เกิดการ เขาเรียกว่าอะไรนะแปล มิวตาเจ mutagenicity ผ่าเหล่าขึ้นมาเซลล์นั้นผ่าเหล่าขึ้นมาแล้วมันก็แบ่งตัวออกมามันก็เลยกลายเป็นก้อนขึ้นมาซึ่งอันนี้เป็นสิ่งแปลกปลอมนะฮะซึ่ง เราไม่รู้ว่าต่อไปถ้าทิ้งไว้นานขึ้นนานขึ้นมันจะกลายเป็นมะเร็งหรือเปล่านะฮะของน้องอาจจะยังไม่ใช่เป็นซิสธรรมดาอยู่นะฮะนั้นสิ่งแปลกปลอมพวกนี้
อ๋อ ครับ
interleukin วันก็สามารถจัดการได้เพราะมันไปกระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาวเออ interleukin ทูนะฮะ
ครับ
interleukin ทูที่สร้างร่างกายสร้างเพิ่มขึ้นมานะสามารถไปจัดการได้โดยไปกระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดขาวก็ไปเขมือบสิ่งแปลกปลอมได้